Line OA 101 ใหม่ล่าสุดโปรโมทการโทร LINE Call บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแชร์ลิงก์นะครับ แล้วก็ QR Code ในการโทร LINE Call บนโปรแกรม Line Official Account นะครับเวอร์ชันใหม่นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะ จะมี playlist นะ สอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับ 500 ตอนบวกๆนะครับ สามารถไปติดตามชมกันได้นะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Line Official Account ได้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มด้านล่างสุดนะกลางจอคือปุ่มแชทนั่นเองนะครับ ถ้าสงสัยว่ากดยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ โอเค จากนั้นกดปุ่ม Option นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือบนสุด คือการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะสู่หน้าต่างของการตั้งค่าแชท ให้เรากดปุ่มคำว่าโทรนะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการโทรนะครับ การตั้งค่าหน้าโปรไฟล์ยังไงนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะครับนะโอเค ด้านล่างสุดของเมนูนี้นะฮะจะมีเมนูใหม่นะครับก็คือโปรโมทการโทร LINE Call นั่นเอง เราสามารถคัดลอกลิงก์นะครับเนี่ย Copy ไปใส่ในโซเชียลใส่ใน Facebook YouTube หรือว่าอะไรก็ตามครับ ก็สามารถให้ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าเราหรือผู้ติดต่อเรานะครับ กดที่ลิงก์ก็จะสามารถโทรได้เลยนะครับ โอเค กด Copy ไว้ก่อนนะ จากนั้นนะครับ ด้านล่างก็จะมี QR code นะครับ กดเข้าไปก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ เราสามารถบันทึกรูปภาพนะครับนะกดบันทึกรูปภาพได้เลยนะครับนะโอเค มาดูวิธีการโทรนะครับมาก็นะครับขอกดย้อนไปก่อนนะจ๊ะประมาณนี้นะครับ กดโปรแกรม Line เลยนะครับนะโอเคนะครับนี่คือ Line Official นะครับของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีรับรองโล่สีน้ำเงินเรียบร้อยนะครับนะโอเคฮะสอนนะครับสอนจากประสบการณ์จริงนะครับนะโอเค กดนะครับวางลิงก์ไปเลยนะครับ กดวางตุ้มนะครับ กด send นะครับนะโอเคนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ถ้าเราแชร์ลิงก์แล้วนะครับ ผู้มุ่งหวังเรานะครับ กดที่ลิงก์ไลน์นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ จะเขียนคำว่าต้องการเริ่มการโทรหรือไม่นะครับ ก็กดโทรไปเลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะโอเคนะ กดวางหูไปเลยนะครับนะ นะจ๊ะเนี่ยครับถ้าเราเซตค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ